เอาละครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆชม จี๊ป WJ ครับผมคันนี้ปี จี๊ป WJ คันนี้เป็นเครื่อง 4.7 นะครับผม มีเรื่องเล่าครับ คันนี้ จัดได้ว่าเมื่อ 15 ปีที่แล้วตอนที่เราเริ่ม พัฒนาผลงาน ทำชุดยกมานะครับ คันนี้เป็น WJ ที่เราสร้างผลงานให้ ในระดับหนึ่งนะครับผม เจ้าของรถ รักมากนะครับคันนี้ นะครับ เริ่มต้นจากชุดยกที่เป็นของ ต่างประเทศนะครับได้ทำการประกอบแล้วก็ติดตั้งเก็บรายละเอียดจนเป็น ที่น่าพอใจนะครับผม วันนี้ได้ปรับปรุงระบบเพลากลางนะครับ สมบูรณ์แบบครับ ความสูงที่สูงในระดับที่ 10 นิ้วเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ WJ คันนี้ สมบูรณ์แบบครับ พาเพื่อนๆชมที่รอบๆตัวรถกันนะครับผม ถ่ายทำกันที่ ล็อกการ์เด้นเฟส 3 นะครับ นายแบบของผม ชุดยกเป็นยังไงบ้าง ชุดยกเป็นยังไง แข็งแรงครับ นะครับ ชมตาม เลยนะครับเพื่อนๆนะครับสมบูรณ์แบบนะครับสำหรับ WJ ที่ทำความสูงถึง 10 นิ้ว ยางเป็นยางเบอร์ 37 ครับ อัตราทดเฟืองคันนี้เป็น 4.88 นะครับ นะครับล้อเป็นล้อของโปรคอมออฟเซ็ตลบที่ 35 นะครับขอบ 16 ครับผม ขนาดกว้าง 8 นิ้ว นะครับเก็บรายละเอียดลึกเลยสมบูรณ์แบบนะครับ การขับขี่ ดีเยี่ยม นะครับ เพื่อนๆได้ชมที่รอบๆตัวรถแล้ว เอาละครับเดี๋ยวมาดูช่วงล่างก็ มีอะไรที่เป็นที่น่าสนใจบ้างนะครับอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวรอก่อน โช้คอัพเป็น Profender นะครับ sub tank สปริงตัวนี้ผมได้ทำการ modify เอาเป็นของ VX80 มาใส่นะครับ นะฮะเพื่อที่จะให้มีค่า K ที่เพิ่มมาก นะฮะโช้คเบิ้ลเป็น โช้ค A อีกหนึ่งคู่ครับตรงกลาง กันโคลงไม่มีนะครับ ใช้สปริงกับโช้คเป็นตัวหลักที่ทำงานลังไว้ นะครับ สำหรับชุดยกเป็นของต่างประเทศนะครับ ชุดนี้ เป็นชุด A-arm ของ WJ ครับผมแขนยาว นะครับ เอาละครับ วันนี้ได้รับการปรับปรุงชุดเพลากลางครับนี่ครับเพลากลางได้ทำความยาวแล้วก็สวมเข้าที่ท้ายนะครับ เป็นท่อนเดียวนะครับ แล้วก็ได้ทำการ drop เกียร์ลงหา อาการกระพือหายแล้วครับ นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวดูชุดหน้ากัน ชุดหน้าก็เป็นชุด Y-Link ของต่างประเทศเช่นกันนะครับ เป็น Y-Link ครับ ส่วนบูทที่เป็นหัวเฟกได้แก้เป็นตัวบูท arm ทั้งหมด นะครับ เป็นบูททั้งหมด ส่วนเพลาท่อนหน้าเป็นเพลาของZJ นะครับผมเอามาทำความยาวให้รองรับ เอาละครับ โช้คหน้าเป็นโช้ค Profender นะครับ เปิดกระบอกซ่อมได้นะครับ ปรับปรุงเรียบร้อยแล้ว สปริงหน้าเป็น VX80 ครับผมเส้นเดียวตรงเลย ไม่มีก้อนรองนะครับ ชุดบังคับเลี้ยวยังเป็นโครง WJ นะครับ มีการปรับแต่ง ชุด drop track bar แล้วก็ขาไก่จัดองศาหา นะครับ ก็มีชุดประคองกระปุกครับ โอเค นี่ครับ เวอร์ชัน1ของ WJ นะครับ เป็นกันชนหน้าที่เราสร้างสรรค์ขึ้นนะครับคันนี้เลย เอาละมา เสร็จเรียบร้อยแล้ว มาขอบคุณครับเลย คลิปจะยาวนิดนึงครับเพื่อนๆ ก็รายละเอียดเยอะ นะครับ ขอบคุณครับ